วันนี้เราจะมาแกล้งอาเฮงดูนะครับ ของเล่นของเขาที่เขาเอามาซ่อนไว้เราจะเอาของเขา แกล้งเขาเอาของเขาไป ไม่ยอมไม่ยอมมาวิ่งเอาไปแล้ว เขามาเอาของเขาไปแล้ว
มาละ
เฮ้ยมาเอาไปอีกแล้ว ของของเขาเขาหวงมากเลย เขาจะไม่ยอมให้ใครเอาของเขาเอามาเล่น พักผ่อนนะไอเฮงนะ มีดดาบนี่หวงมากเลย ทำไม
สงสัย
สงสัยอะไร
เก็บเก็บ เก็บ นะ
ขอหน่อยเร็วเอามาคืนเอามาคืนเอามาคืนแล้วเอามาคืน เอามาคืนแล้ว